ပြာဖာမတေ um> ာနကြမခ oui> ျွန်နကြနစွန်နလဲနခုမြအားပါပါပါမနစွန်လဲဟမ်မတန်အနပေပြအမဟမ်နီယလေပေပြအလကဟမ်အော်ပြအော်ဥယာလိုရလွန်အောင်ဥယာအဲဝီဝေပေပြအဖ်ချာလိုဥယာနမဟာနဲဝိုကဲကျာနမဥတေက ్యా ပေပြလေးကဲကျာမအရယာ

อ๋ออมยับอ๋อแล้อมยัยตัดเป็ดาอุยยาพีเอออุอุยอุยตัดเป็ยาอุยาฟังบ้เมียอ๋ออ๋อไนกันตัดเป็ยาอุยาฟ่งหม้ออ้นเลยมาตัดเป็ดยาวอุยาฟ่อมาพินาบาลแทอาตัลงไกเตดเป็อ๋อตัอือือือ่๋ไหนนะอมอ่ะอมอมยออือชัดชดอืมปาหอวยาดุนเป็ดอุยามน